สวัสดีครับผม มาพี่น้องกับค่ำคืนนี้ ขอดูเวลาก่อน เที่ยงคืนสิบนาทีครับ กับมื้อนี้ก็พบพ้อกันอีกทริปหนึ่งครับ ถึงเป็นทริปค่อนข้างที่จะ ต้องเรียกว่ากดดันเลย กับสภาพไม้ที่ ปลายฤดูกาลแหละพี่น้อง ปลายฤดูกาลแหละเข้าเจ้าเขากับเผา เริ่มเผาหญ้าเผาหยังนำแน่ไอ้ หญ้าที่จะให้หนูมันอยู่มันก็เริ่มจะ ถอนไป ถ้ามีโตก็โชคดี ถ้าว่ามีโตก็คือสิได้ง่าย กับมื้อนี้มากับทริป เทตอก Limited ครับ คู่ที่ห้า ก็ขอโทษขออภัย นติกโคราชนำ ที่นัดกันไว้กับติวอีกคู่หนึ่ง ที่จะไปใส่ช่วงสงกรานต์คือจะบ่ทันครับเพราะว่าช่วงสงกรานต์ ผู้เฒ่าที่เลี้ยงลูกอ่ะเขาไป ทำบุญกระดูกอะครับ ก็บ่มีคน เบิ่งลูกแฟนผมก็ ขึ้นเวรนำ ก็เลยเหตุให้ งานมันบ่ได้เป็นไปตามที่ตั้งไว้ ก็ยังมีก็ยังเสร็จมาคู่หนึ่งก็คือเป็น Limited คู่ที่ห้าครับ ยนชมกันพี่น้อง ครับ งาน Limited คู่ที่ห้า ครับผม ก็ ออกมาประมาณนี้ครับ ฟังเสียงบ่พี่น้องฟังเสียงกันจังไหนครับ ครับผม ก็กับงาน Limited คู่ที่ห้าครับ พยายามจะเก็บรายละเอียดให้มันเนียบที่สุดเท่าที่ผมจะเนียบได้อะพี่น้อง มันนี้ก็ สิมาเทสไอ้เจ้าคู่นี้แหละ Limited ของน้าเจมส์โคราชครับ เดี๋ยวใดเดี๋ยวก็ ขึ้นหน้า เฟซบุ๊ก ไว้ให้วันน้าเจมส์คนใด ไปพี่น้องครับกำขึ้นนี่ลุยกันครับผม กับทริปเทสตอก Limited คู่ที่ห้าครับผม เข้าพร้อมกันสองตัวเสย บ่เข้า ตื่นแล้ว มีตัวหนึ่ง ครับโอ้โหพี่น้อง กว่าสิหายมาหาไม้ได้มันโอ้โห ตีสามพี่น้องผมวนตั้งแต่เที่ยงคืน ยันตีสาม ตัวแรกค่อยพูครับ หนู มันโอ้โหต้องบอกว่าตื่นแห้ง แต่ดู ตัวหนูแล้วก็โอ้โห หายเมื่อยเลยพี่น้องตัวนี้ ก่อนหน้านี้มันเขาอยู่ตัวหนึ่งครับ อยู่ทั้งปุ่นอ่ะ ก็คือสิโตใหญ่เติบอยู่หรอก คือ ผมเปิดแฟลชเนี่ย มันบ่มันบ่เข่าเลยมันวน ตีเป็นวงกลมเลย ก็ พยายามล่ะทั้งปิดแฟลชทั้งหยังนำ มันบ่เข่าอีหลี ยอมยอมยอม เออขยับมาอีกนิดนึง ค่อยได้แต้มแรกพี่น้อง สัตว์ไป ตีสามครึ่งมั้งแต้มแรกของผม ไม่ธรรมดานะตีสามครึ่ง ไม้สักแขวหายากแห้งหน่อย แต่ได้ตัวนี้ก็ ถือว่าแบบโอ้โห อ่ะเดี๋ยวแป๊บนึงครับเดี๋ยวให้เบิ่ง สู้ เบิ่งตัวหนูพี่น้อง ตองน้าเจมส์ Limited ส่วนที่หาแต้มเจิมได้โอ้โห สัตว์ ตีนี่ ตีสามสี่สิบพี่น้อง วนอยู่ประมาณ กว่าจะมาถึงหมายนี่ ประมาณสักสี่หมายได้มั้ง บ่มีขยับแม้แต่ตัวเดียว โอ้หนูสะแก้ว ยอมใจ แต่ได้ตัวนี้โอ้โห ขนาดบอกโทนนะยังเขาแบบ เขาโคตรระแวงเลย แล้วที่มันนูข้างปีแบบ ช็อตบ่งามหรอกพี่น้องเพราะว่ามันเขาพร้อมกันสองตัวแล้วมันมาตื่นกัน ตื่นกันต่างคนต่างเตลิด โหจะได้ตัวนี้ไปหายหายเมื่อยเลยพี่น้องเลย ประมาณสัก เล่นตัวนี้ประมาณสัก น่าจะมีเจ็ดขีดว่าขาดหรอกพี่น้อง ตัวใหญ่แห้ง อ่ะมึงฝ่ามือผม ประมาณฝ่ามือผมเนี่ยพี่น้อง เจ็ดขีด หางทอกันกระดาบตอกเลยพี่น้องเลย ไป เบิ่งแต้มหนาดูมีเปล่าตี ได้ตัวนี้ไปโอ้หายเมื่อยเลย ก็เจิมแล้วครับครับ นี่เป็นเต็ด คู่ที่หา ของน้าเจมส์โคราชครับ โอ้อยากจะถอดใจจะกลับไปนอนเลยเด้ กลับไปนอนก็ว่ามื้ออื่นเดี๋ยว มื้ออื่นเป็นวันศุกร์เนาะก็ว่าจะเลาะหาหมายให้มันคักๆก่อนเพราะวันนี้ว่าได้หาหมาย เพราะว่าเลิกงานมากก็สองทุ่ม เลี้ยงลูกเลี้ยงหยังน้ำแน่ก็ กลัวสี ออกมากก็ เที่ยงคืน โอ้ยวน อ่ะ มา ไปครับพี่น้อง ได้เวลากลับแล้วครับ ตีหาแล้วก็เบิดไม้แล้วแหละ วนอยู่ไม้ ชั่วโมงชั่วโมงนิดๆครับ ก็ถือว่า มันมีจุดจะยืนสั้นแหละ ก็ คือสิได้แค่ตัวเดียวแหละพี่น้องหนู เป็นหนูตัวเดียวครับ โอ้ ยอมยอม ยอมจำนนต่อฟ้าดิน ยอมอีดีมันนี่ หาไม้ เรียนหนูตัวเดียว อย่างมันคือสีดับคักดับแน่ปะเนี่ย มันมีเลยพี่น้องเลย ไม้นี่เขา หนูเขาประมาณหนึ่งตัว สองตัวสามตัวหนูเขาสามตัวได้ยิงตัวเดียว ได้ยิงตัวเดียวครับ เอาไปแก่มือไหม ไม้ ตัวนี้คือเบิดแห้งอะ เบิดแห้งที่ย่างแล้วพี่น้อง โอ้ ลาครับ ก็ ขอโทษนะเจมส์น้ำ ก็ ยังหน่อยเอแต่ก็ยังยังพอได้เจิมอยู่ดอก คลิป ก็บ่ค่อยชัดเจน ย้อนมัน หญ้ามันบัง เดี๋ยวเอิญหนูเขาพร้อมกันสองตัว เตลิด ต่างคนต่างตื่นกัน หนูใหญ่เขาพร้อมกันสองตัว วงนี้ก็ตื่นวงนี้วงนี้ก็ตื่นวงนี้ เป็นเหตุ เหตุให้ บ่ได้ยิง ยิงแค่ได้ยิงแค่ตัวเดียว ก็จึงได้ก็ ฝากไว้นำครับ กับ ตอกพิฆาตช่วงนี้ก็ งดรับออเดอร์ไปโดยปริยายพี่น้อง ก็คือที่เคลียร์ของรายๆเคลียร์ของนานา ท่านใดที่สั่งได้ที่สั่งไว้ แล้วก็นานาท่านใดที่จ่ายตังค์แล้วก็บ่ต้องห่วงครับ เดี๋ยวก็ จะจัดให้ โอเคครับผมคำขึ้นนี้คือสิขอตัวลาไปนอนกับพี่น้องผู้ไหวดีครับ ยอมรับสภาพเลยหนักหนักหนัก เหนื่อย ยางจนขาสิเบิดแห้งละ ก็ ขอโทษนะเจมส์นั่นอีกครั้งหนึ่ง สำหรับคลิป ที่มันบ่ชัดเจนก็เติมให้แค่ตัวเดียว นอกนั้นก็ คงจะส่งมอบให้น้าเจมส์ ไป หาเพิ่มเอาเองกับ ความหมาน ของตอก พิฆาตนกสะดุ้ง ค่ำคืนนี้ลาไปก่อนพี่น้อง สวัสดีครับ ลาไปกับผลงาน หนู แต้มใหญ่เลยครับ กับ Limited คู่ที่ห้าครับ คู่ที่หกก็ น่าจะเป็นของนาชริน ตามมาแต่คู่ที่หกก็ยัง ไม่รู้ว่าจะไปเทศหม่องใด ไป กลับบ้านนอนกันครับผม
Oh, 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 oh. Guess I'm a little unconventional. Oh, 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 oh. Guess I'm a little unconventional. So call it what you want it. 'Cause when I leave you like that, it's like every time I settle down, I turn around and want what I had. I had. I know that it's a gamble to put your heart in my hands. But if you give me just a little time, I'll show you something you never had, never had. Turn it on, turn it off. Can't tell if I love you right back.